สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตรวจดูไข่อ่อนของนางพญานะครับ ในกรณีของการเลี้ยงผึ้งในระบบคอนนี้นะครับ เพื่อนๆต้องหมั่นตรวจดูทุกอาทิตย์หรือว่า 8 วันถึง 10 วันนั่นเองครับ การที่เราจะตรวจดูนี้นะครับ เราก็จะตรวจดูว่าช่วงนี้ผึ้งเขาต่อเติมแผ่นรังใหม่กันขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็มีผึ้งงานต้องการคอนเพิ่มบ้างแล้วหรือยังนั่นเองครับ แล้วก็ผึ้งนางพญาทำการวางไข่ได้ถึงขั้นไหนนั่นเองครับ แล้วก็ประชากรของผึ้งอยู่ถึงขั้นไหนแล้วนั่นเองนะครับ ว่ามีการเพิ่มจำนวนขึ้นหรือว่าลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าน้ำหวานมีการเพิ่มขึ้นมากันบ้างแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็เกสรนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนั้นก็เราจะตรวจดูหนอนผีเสื้อแล้วก็แมลงสาบหรือว่าศัตรูอื่นๆของผึ้งในรังนั่นเองครับ ว่ามีศัตรูอื่นๆอยู่ภายในกล่องรังหรือไม่นั่นเองครับ แล้วก็หมั่นตรวจช่วยเขานะครับ การเลี้ยงผึ้งในระบบคอนนี้เราจะสะล่าใจไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราสะล่าใจเราปล่อยเอาไว้แบบนี้ เราไม่มาดูแลไม่มาตรวจดูแบบนี้ ผึ้งอาจจะหนีได้นะครับ บางทีเราก็จำเป็นต้องคัดแผ่นรังที่มันเก่าออกบ้างนะครับ บางทีผึ้งงานเขาก็จำเป็นต้องสร้างรวงใหม่แล้วก็ต้องการคอนเพิ่มนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะมาตรวจดูแบบนี้นะครับ เหตุการณ์พวกนี้แหละครับที่เราจำเป็นต้องตรวจนะครับสำหรับการเลี้ยงผึ้งในระบบคอนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูข้างในครับ แผ่นนี้ก็มีนางพญามาทำการวางไข่เมื่อ 7-8 วันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวหนอนอายุอยู่ที่ประมาณ 5 วันก็มี แล้วก็7ไม่ใช่ประมาณ 5 วันนะครับ
แล้วก็ ดักแด้อยู่ที่ประมาณ 8 วันถึง 10 วันก็มีนะครับ แล้วก็มีน้ำหวาน เพิ่มขึ้นมา อยู่ที่ 40% นะครับ แล้วก็มีไข่อ่อนที่เพิ่งวางไว้เมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมานะครับ มีตัวหนอนอายุ 3 วันด้วยนะครับ 1-3 วันนะครับ ตัวหนอนอายุ 1-3 วันก็มี ไข่อ่อนจะอยู่ในที่ 1-2 วันก็มี ตัวหนอนอยู่ที่ประมาณ 5-6 วันก็มี ดักแด้อยู่ที่ประมาณ 8-10 วันก็มีนะครับ ส่วนข้างนี้ก็จะมี น้ำหวานกับเกสรนะครับ จะไม่มีไข่นางพญาแล้วก็ดักแด้อื่นๆนะครับสำหรับคอนสุดท้าย ก็มีหนอนผีเสื้อบ้างนะครับ แบบนี้นะครับหนอนผีเสื้อชนิดเล็กนะครับ ตัวจะเล็กกว่าผึ้งนะครับไม่สามารถดูแล ให้เขาไม่เข้าในรังได้นะครับเห็นไหมครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ผึ้งไม่สามารถที่จะควบคุมหนอนผีเสื้อชนิดนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผึ้งเขาออกมาปกปิดหน้ารัง ผีเสื้อชนิดนี้จะมุดเข้าไปตามช่อง ที่รอยต่อของไม้ ที่เราปิดไม่สนิทนะครับ บางทีผีเสื้อชนิดนี้อาจจะแหย่ก้นเข้าไปแล้วก็ไข่ตามซอกไม้ แล้วก็กำเนิดเป็นตัวหนอนเคลือบคลานเข้าไปหาแผ่นรังที่ ผึ้งไม่ห่อหุ้มนั่นเองครับ แผ่นรังที่ผึ้งไม่ห่อหุ้มนั้นก็จะมีสีดำ แผ่นรังเก่านะครับ เห็นไหมล่ะครับเหตุผลนี้แหละครับที่เราจำเป็นต้องคัดแผ่นรวงเก่าออกบ้างในยามที่ฝนตกนะครับ ที่พื้นที่ไหนนะครับถ้าหากว่ามันมีฝนตกหนักติดต่อกันก็ จะสามารถตรวจดูได้ทุกๆ7วันหรือว่า6วัน5วันก็ได้นะครับ แบบนี้นั่นเองครับ สาเหตุนี้แหละครับที่เราจำเป็นต้องตรวจนะครับ ไม่ใช่ว่า เรา มายกดูเล่นๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับ สาเหตุที่เราต้องตรวจก็คือ 1 หนอนผีเสื้อ 2 ศัตรูอื่นๆ 3 แผ่นรวงเก่า 4 ประมาณ 4 ก็ ผึ้งเขาต้องการคอนเพิ่มหรือไม่นั่นเองครับ ถ้าหากว่าผึ้งเขาต้องการคอนเพิ่ม เราก็จำเป็นต้องเพิ่ม ถ้าหากว่าเราเจอแผ่นรวงไหนที่ผึ้งไม่เกาะ เราจำเป็นต้องคัดทิ้งหรือว่าตัดทิ้งนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราไม่ตัดทิ้งผีเสื้อพวกนี้ก็ จะเข้าไปกินแล้วก็สามารถขยายอาณาจักรให้เป็นวงกว้างได้ สามารถไล่ผึ้งออกจากรังของเราได้นั่นเองครับ แบบนี้นี่เองครับ สำหรับไข่อ่อนของนางพญารังนี้ก็สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมยังไม่ได้เพิ่มคอนเปล่านะครับ เพราะว่าผึ้งรังนี้เขายังไม่ต้องการคอนเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเราเพิ่มคอนเปล่าเอาไว้ตอนนี้ ก็จะทำให้พื้นที่กล่องรังกว้างไปอีก ก็จะทำให้ผึ้งงาน ควบคุมแผ่นรังไล่ยากนั่นเองครับ ถ้าหากว่าผึ้งงานเขาต้องการคอนเพิ่ม เขาจะพยายามกัดแผ่นกั้น ให้ เละเทะไปเลยนะครับ เพื่อที่จะต่อเติมแผ่นรังออกมาใหม่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ เวลาเราเปิดรัง เราจะสังเกตในคอนแผ่นกั้น ถ้าหากว่าในคอนแผ่นกั้นมีรอยกัดของผึ้งเราสามารถเพิ่มคอนเปล่าได้นั่นเองครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือการเลี้ยงผึ้งในระบบคอนนะครับ เพื่อนๆ ใครที่ยังหัดเลี้ยงในระบบคอนก็ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ลองตรวจดูทุกๆ7วันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถคัดแผ่นเก่าได้ สามารถเพิ่มคอนเปล่าได้แบบนี้นะครับ แต่เพื่อนๆต้องรู้ จุดนี้นะครับ ถ้าผึ้งเขาต้องการคอนเปล่าเพิ่ม เราก็เพิ่มให้เขา ถ้าเขาไม่ต้องการ เราก็เอาออกให้เขาแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องเรียนรู้จากพฤติกรรมของผึ้งนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่กับเขาแบบนี้ ไปภายใน1ปี2ปีก็เพื่อนๆจะเข้าใจเองนะครับ ผึ้งพฤติกรรมของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ต้องเล่นกับเขาบ่อยๆนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ใครที่กล้าเล่นกับผึ้งคนนั้นก็มักจะสำเร็จก่อนเพื่อนๆนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือ การเลี้ยงในระบบคอนนะครับ ปีที่3นะครับ รังนี้นะครับ ปีที่3จับน้ำผึ้ง2รอบนะครับก็เข้าปีที่3ปีนี้นะครับ ก็จะไล่เก็บน้ำผึ้งในเดือนพฤษภานะครับรังนี้นะครับพฤษภาคมนะครับ เก็บน้ำผึ้งนะครับ ส่วนนางพญาเราก็จะรอรูภายในเดือน มกราอีกทีนะครับ ถ้าหากว่า ผึ้งนางพญาตัวนี้มันโชคดี ก็จะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าหากว่าโชคไม่ดี เขาก็จะถูกเปลี่ยนด้วยตัวของผึ้งงานเองนะครับ ด้วยตัวของผึ้งงานเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีผึ้งในระบบคอนของผมแต่ละรังไม่แยกรังนะครับ ไม่แยกรังสักปีนะครับ นอกเสียจากว่าเราจะแยกรังให้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ได้ก็บ่งบอกได้ว่าผึ้งต้องการอยู่ในรังนี้ต่อไปนั่นเองครับ ถ้าหากว่ารังไหนที่มันแยกบ่อยก็อาจจะล่มนะครับ รังไหนที่มันไม่แยกมีโอกาสอยู่ไปอย่างยาวๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าหากว่านางมันเก่าและแก่จนเกินไป เราก็เปลี่ยนให้ได้นั่นเองครับ โดยการที่จะเพาะก็ได้ โดยการที่จะไปคัดเลือกหลอดนางประจำปีที่ผึ้งงานเขาสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ